สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง ประเมินวัดค่าของจตุพรพรหมพันธ์ บทบาทเพื่อไทย ผลสะเทือนจากการออกโรงของนายจตุพรพรหมพันธ์ต่อคุณทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยกำลังได้รับการประเมิน ไม่ว่าจะจาก3ป.ไม่ว่าจะจากพรรคการเมือง ในความเงียบของคุณทักษิณชินวัตร นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในความเงียบของพรรคเพื่อไทย อาจเหมือนกับจะได้ยินเสียงวืด เพราะเมื่อคู่กรณีโดยตรงเลือกยุทธวิธีนิ่ง การสาดน้ำจึงมาจากด้านเดียว ก็คือในด้านของนายจตุพรพรหมพันธ์ ยากเป็นอย่างยิ่งในการสร้างประเด็น จึงอาศัยจากตัวละครอันเป็นทุติยภูมิ มิได้เป็นปฐมภูมิ อย่างคุณทักษิณชินวัตร อย่างพรรคเพื่อไทย กระนั้นก็มิอาจจะดูเบานายจตุพรพรหมพันธ์ สถานะและการดำรงอยู่ของนายจตุพรพรหมพันธ์ กับสถานะและการดำรงอยู่ของนปช.และของคนเสื้อแดง เด่นชัดยิ่งว่า เป็นแขนขาของพรรคเพื่อไทย ภาพแห่งการเข้าร่วมของมวลชนจึงสัมพันธ์กับเครือข่ายของพรรคเพื่อไทยอย่างแนบแน่น ไม่ว่าจะเมื่อปี 2552 ไม่ว่าจะเมื่อปี 2553 ด้านบนสุดย่อมเป็นคุณทักษิณชินวัตร อันอยู่ในสถานะผู้นำในด้านของจิตวิญญาณ มือไม้สำคัญย่อมเป็นนักการเมืองในแต่ละพื้นที่ ความสามารถของนปช.จึงไม่ได้เป็นเรื่องของการจัดตั้ง หากเป็นความสามารถในการบริหารเวทีขยายประเด็น นี่คือทางของนายจตุพร นี่คือทางของณัฐวุฒิ ในเมื่อการดำรงอยู่ของนปช.และของคนเสื้อแดงอยู่บนพื้นฐาน สภาพความเป็นจริงเช่นนี้ บทบาทด้านหลักจึงมีมาจากสองส่วน คือ 1 คือผู้นำจิตวิญญาณ 2 คือเพื่อไทย ผู้นำจิตวิญญาณต่างหากคือผู้นำอย่างแท้จริง เพื่อไทยต่างหากคือผู้ขับเคลื่อนและระดมมวลชนอย่างเป็นจริง เป็นเวทีเป็นพื้นที่ให้นายจตุพรพรหมพันธ์ เมื่อผู้นำจิตวิญญาณไม่เห็นด้วย เมื่อเพื่อไทยไม่ขับเคลื่อน สภาพก็เห็นได้ในห้วงท้ายของการเคลื่อนไหวที่ถนนอักษะในเดือนพฤษภาคม 2557 คนที่กลุ่มยุทธศาสตร์จึงเด่นชัดว่าเป็นใคร บทบาทของนายจตุพรพรหมพันธ์ บทบาทของณัฐวุฒิใสเกื้อ จึงเป็นบทบาทในทางยุทธวิธีในแต่ละจังหวะก้าวที่กระทบจึงเป็นยุทธวิธีมิใช่ยุทธศาสตร์ จะอ่านผลสะเทือนของนายจตุพรพรหมพันธ์จึงต้องติดตามบทบาทของ 1 เพื่อไทย 2 บทบาทของปรปักษ์ทางการเมือง คุณทักษิณชินวัตร บรรดาที่แวดล้อมนายจตุพรขณะเดียวกันความนิ่งของอีกด้านของคนเสื้อแดงไม่ว่าจะณัฐวุฒิใสเกลือไม่ว่าจะนางธิดาถาวรเศรษฐ์ก็มิอาจมองข้าม ยังอิงยุทธศาสตร์เพื่อไทยอยู่หรือไม่ความคืบหน้าล่าสุดพิธาซัด8 ปีประยุทธ์ผ่านงบประมาณ28 ล้านล้านบาทเศรษฐกิจถอยหลังลงคลองปลุกปิดสวิตช์3 ป.เมื่อเวลา 11:30 น.ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณายติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สส.บัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลอภิปรายว่า ถึงแม้ว่าการอภิปรายในครั้งนี้จะลงมติไม่ได้แต่ประชาชนจะลงมติในเวลาอีกไม่ถึง 80 วันโดยใช้ข้อมูลในการอภิปรายในครั้งนี้ประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าคูหาเลือกตั้ง การเลือกตั้งปี 62 ไม่มีแบบนี้ ก่อนการยึดอำนาจปี 57 ก็ไม่มีเช่นนี้จะมีแต่สัญญาปากเปล่า สัญญาเลื่อนลอยสัญญาว่าจะมาปกครองบ้านเมืองสัญญาว่าจะมาปฏิรูปสัญญาว่าจะมาแก้จนสัญญาว่าขอเวลาอีกไม่นานแต่นับตั้งแต่ปี 57 ถึงปี 66 เกือบจะ1ทศวรรษสิ่งที่ผลิดอกออกผลเป็นรูปธรรมคือทศวรรษที่สูญหาย ทั้งงบประมาณเวลาและโอกาส พิธายังกล่าวต่ออีกว่าสูญหายของงบประมาณในเกือบทศวรรษที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ใช้งบประมาณไปแล้ว28 ล้านล้านบาทตอนนี้ทองคำ1แท่ง 28,000 บาท เท่ากับทองคำ 1,000 ล้านแท่ง ในอดีตนั้นมีคำพูดว่าประเทศไทยเอาทองคำมาปูทั้งประเทศก็ยังได้ ระบบถนนของประเทศไทย 1.8 แสนกิโลเมตร ถ้าเอาทองคำ 1,000 ล้านแท่งมาปูถนน 1.8 แสนกิโลเมตร ตนนั้นจะบอกว่าไม่เกินจริงแต่ไม่ถูกต้อง ไม่เกินจริงเพราะเป็นไปแล้วแต่ที่ถูกต้องคือสามารถใช้ทองปูถนนทั้งไปและกลับ2รอบกับงบประมาณ 28 ล้านล้านบาทความคืบหน้าล่าสุดจิราพรแฉบริษัทหลานชายประยุทธ์ส่อหัวประมูลโครงการรัฐจี้สางคดีก่อนลงจากตำแหน่ง เมื่อเวลา 14:25 น.ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณายติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 2552 นางสาวจิรพรสินธุไพร สส.101 พรรคเพื่อไทย อภิปรายถึงกรณีที่หลานชายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เปิดธุรกิจส่วนตัวในค่ายทหารเพื่อรับเหมาก่อสร้างว่าการที่หลานชายพลเอกประยุทธ์ใช้ค่ายทหารเปิดธุรกิจอาจเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ เพราะลุงตู่นั้นอยู่บ้านหลวงไม่ยอมย้ายออกมา หลังพ้นจากตำแหน่งก็ไม่ยอมย้ายออก เหมือนสำนวนไทยที่ว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น แต่นี่เรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลค่าย โดยหลานชายพลเอกประยุทธ์หากินกับธุรกิจกองทัพตั้งแต่ปี 2559 ที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมถึงการทำธุรกิจส่วนตัวและยังได้รับงานประมูลของรัฐในวงเงินที่สูง แต่หลังจากที่ทนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไหวจึงตัดสินใจย้ายออกมาจากค่ายเพื่อให้พ้นข้อครหา แต่ก็ยังเดินหน้ารับงานประมูลของรัฐอย่างต่อเนื่อง ซึ่งห้างหุ้นส่วนดังกล่าวนั้น มีสิ่งน่าสงสัยอยู่หลายประการจากการตรวจสอบในปี 2555 ถึงปี 2556 มีผลประกอบการต่อเนื่องตลอด แต่ในปี 2557 กลับเริ่มได้รับโครงการรัฐที่มีมูลค่าสูง ซึ่งเป็นช่วงที่พลเอกประยุทธ์ทำการรัฐประหาร นางสาวจิราพรยังกล่าวต่ออีกว่า จากกรณีที่สถานะบริษัทที่ขาดทุนกลับมาชนะการประมูลของรัฐ 3 โครงการ มูลค่า 28 ล้านบาท ซึ่งเป็นโครงการของกองทัพทั้งหมด และยังได้งานของรัฐอย่างต่อเนื่องตลอด 8 ปีที่ผ่านมา ส่วนใหญ่นั้นเป็นงานในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียง เป็นเขตรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 3 พูดง่ายๆ เป็นเขตอิทธิพลของพ่อบารมีของลุง ทั้งนี้ ตั้งแต่บริษัทของหลานชายประยุทธ์ เริ่มได้รับงานจากโครงการรัฐและเป็นคู่สัญญากับรัฐ 28 ล้านบาท ขณะนั้นบริษัทมีทุนจดทะเบียนอยู่แค่ 1.5 ล้านบาท ซึ่งทุนจดทะเบียนจะเป็นหลักประกันแสดงสถานะทางการเงินและความน่าเชื่อถือของบริษัท หากเกิดการฟ้องร้องและบริษัทต้องชดใช้ค่าเสียหาย ฉะนั้น ทุนจดทะเบียนที่สูงย่อมแสดงถึงศักยภาพการชำระหนี้ได้มากกว่า แต่ทุนจดทะเบียนครั้งนั้น เพิ่งเริ่มทำธุรกิจเอาแบงค์ที่ไหนมาการันตี หากตอบไม่ได้แสดงว่าการได้งานครั้งนั้นก็เพราะนามสกุลจันโอชามากกว่า นางสาวจิรพรยังกล่าวอีกว่า ต่อมาในปี 2557 บริษัทของหลานชายพลเอกประยุทธ์ได้ประมูลงานรัฐรวมกว่า 10 ล้านบาท แต่ตรวจสอบพบว่ามีเครื่องมือเครื่องใช้ ก่อสร้างเพียง 13 รายการ มูลค่า 385,574.71 บาท ซึ่งส่วนใหญ่นั้นเป็นเครื่องมือการช่างทั่วไป ไม่มีรายงานที่จะสามารถรับงานขนาดใหญ่ หากเป็นการเช่าครั้งคราวก็พอเข้าใจได้ แต่ผ่านมา 8 ปีแล้ว จะเช่าตลอดเลยหรือ ฉะนั้นพฤติกรรมของบริษัทจึงเป็นเสมือนบริษัทที่ประมูลงานได้แล้วไปขายงานต่อมากกว่าที่จะดำเนินการเอง สถานการณ์เช่นนี้อาจเป็นไปได้ว่ามีเครื่องจัดหนัก อำนาจลุง อำนาจพ่อที่คอยจัดหนักให้หลานหรือไม่ จึงสามารถประมูลงานในกองทัพได้ โดยไม่มีเครื่องมือที่เพียงพอ นางสาวจิราพรกล่าว